ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่เสมอเลยครับ แต่ถ้าความเปลี่ยนแปลงนั้น มันมองไม่เห็น หลายคนนึกว่าไม่เปลี่ยนแปลง เลยไม่ได้ตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทย สวัสดีครับ KodKui ครับ วันนี้ เรามาใน Town Talk อีกแล้ว เราคุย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 ทุกวันคุยทุกเรื่อง คุยกันดีกว่าไม่คุยกันนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องความเปลี่ยนแปลงที่มองไม่เห็น แต่รู้สึกได้ ของสังคมไทย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญอยู่นะครับ เพราะว่าความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่เสมอเลยครับ แต่ถ้าความเปลี่ยนแปลงนั้น มันมองไม่เห็น หลายคนนึกว่าไม่เปลี่ยนแปลง เลยไม่ได้ตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทย นะครับ ความเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ คนในสังคมไทยแบบเก่า ยังกังวลหรือบางคนถึงขั้นรู้สึกว่าความเปลี่ยนแปลงนะครับ จะเป็นความผิดบาปเสียด้วยซ้ำนั่นเพราะว่าความเชื่อฝังหัวในทัศนคติแบบเก่า ยังคงฝังรากและอย่างลึก ซึ่งมีสาเหตุมาจาก อวิชชาครับ อวิชชาก็คือเป็นการรวมตัวกันของอคติ เมื่อเรามีอคติเยอะขึ้นมันจึงรวมตัวเป็นอวิชชานะครับ และมันพอกพูนกันมากขึ้นมากขึ้นช้านาน จนกลายเป็นเสมือนหินปูนหรือว่าเป็นตะกอนนะครับ เช่นอัตตาเนี่ยแหละครับ อัตตาที่เราชอบพูดกันนะครับ อัตตาอนัตตาเนี่ยแหละครับ และอัตตาที่เราเชื่อไปแล้วว่ามันคือจิตเดิมแท้ของเรา แต่แท้จริงมันไม่ใช่ตัวตนเก่า ไม่ใช่ตัวตนเดิมของเรา มันเป็นตัวตนที่ถูกสร้างขึ้นจากความคิด จากมโน และที่ร้ายกว่ามโนคือ มันเป็นมโนคติ เป็นมโนที่ทำซ้ำผลิตซ้ำจนเชื่อว่ามันเป็นคติ และเราเชื่อว่าคติมันสอนใจได้ นี่แหละครับ คือเวลาที่เราจะรีบเชื่อหรือจะเชื่อส่งต่อกันเขาเรียกว่าวาทกรรมหรือการผลิตซ้ำ จะเรียกโวหารก็ได้ครับ ถ้าจะไม่เรียกวาทกรรม ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่สร้างเราขึ้นมา นี่แหละครับคือสิ่งที่สำคัญ เพราะว่ามันเป็นตัวตนเดิมที่เรียกว่า อัตตา แต่ไม่ใช่ตัวตนที่เรียกว่าจิตเดิมแท้ ที่นั่นหมายถึงความเป็นธรรมหรือความชอบธรรมที่อยู่ในชีวิตของคน โอเคครับ นี่อาจจะเป็นการพูดถึงในแง่ของศาสนวิทยา กึ่งๆกับจิตวิทยานิดหน่อย อันนี้เพื่อต้องการจะชี้ให้เห็น ถึงที่มาของความเป็นอัตตาหรือตัวตนที่ไม่ใช่เดิมแท้ ของคนในสังคมแบบเก่า นั่นแหละครับ ที่ผมต้องพูดก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการกลัวการเปลี่ยนแปลง มันเป็นเรื่องของการต่อสู้กับความเปลี่ยนแปลง เพราะมันเป็นตัวเก่าที่เรายึดเอาไว้โดยเข้าใจผิดว่า มันคือความชอบธรรม นะครับ แต่แท้จริงในหัวใจของผมเนี่ยมีความมุ่งหมายอย่างเดียว คือไม่ได้ต้องการมาตีตราหรือมาตอกหน้า ผู้ใดทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่า ทางด้านความคิดเนี่ยครับผมไม่ได้ต้องการเลย ผมต้องการแต่เพียงว่า ผมหมายจะให้ผู้ร่วมสังคมกับผมได้เปิดคลังหัวใจออก และเอาความกล้าขึ้นมาครับเอาความกล้าขึ้นมาเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะพิจารณา และเก็บ ไว้เลยนะครับเอาความยึดมั่นถือมั่นในตัวเองซึ่งเป็นอัตตาที่ผมได้กล่าวไปแล้วข้างต้น ซึ่งมันไม่ใช่จิตเดิมแท้เก็บเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะอะไรครับเพราะอัตตาเดิมหรือเรียกว่าความเป็นสังคมไทยแบบเก่าอัตตาเก่ามันก็เปรียบเหมือนกับเครื่องกรองเก่า เปรียบเหมือนกับแว่นตาอันเก่า ที่ไม่มีวันต่างไปครับเมื่อคุณมองมันจะไม่มีวันต่างไปเพราะวิสัยทัศน์หรือการมองเห็นสังคม มันจะเป็นเหมือนเดิมจากแว่นอันเดิม นี่แหละครับคือการเปรียบเปรยนะครับง่ายๆว่าคุณจะไม่มีวันเห็น หรือไม่มีการยอมรับความเปลี่ยนแปลงเลยแม้ว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นมันเกิดขึ้นแล้ว แต่คุณไม่เห็น เพราะคุณใช้อัตตาเดิม เพราะคุณใช้แว่นอันเดิมคุณจึงมองไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงแต่จริงๆแล้วความเปลี่ยนแปลงพวกนี้รู้สึกได้นะครับ รู้สึกได้จริงๆซึ่งการที่คุณมองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงนั้นนะ ไม่ว่าผมจะนำเสนอวิธีคิด กี่แบบ หมายความว่าผมตั้งใจที่จะนำเสนอวิธีคิดใหม่ๆตั้งคำถามเพื่อเราจะพิจารณาสิ่งต่างๆรอบตัวเราไปด้วยกัน คุณจะไม่เอา คุณจะตัดบท คุณจะรู้สึกกลัวการเปลี่ยนแปลงคุณจะรู้สึกว่าเป็นขบฏเป็นสิ่งไม่ดี แต่แท้จริงไม่ใช่ครับ แท้ที่จริงแล้วมันเป็นสิ่งซึ่งอาจจะให้คำตอบ ที่ใหม่กว่าคำว่าใหม่อาจจะไม่ได้แปลว่าดี แต่อย่างน้อยสุด การที่เราจะเปิดใจออกเพื่อพิจารณาสิ่งต่างๆแม้เป็นสิ่งเดิม ด้วยคำถามใหม่ๆนี่แหละครับ อยู่ในวิชาที่เขาเรียกว่า ปรัชญาชีวิต หรือถ้าเราตั้งคำถามกับการเมืองเขาเรียกว่าปรัชญาการเมือง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะการตั้งคำถามใหม่ ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของการมีชีวิตด้วยปรัชญา มันจะสามารถ พาเราไปพบมิติใหม่ๆซึ่งอาจจะเหมาะสมกับยุคสมัย และดำเนินควบคู่ไปกับสิ่งมีชีวิตอย่างมนุษย์นี่แหละครับได้ดีขึ้น มันก็จะไม่มีทางเกิดผลเลยนะครับถ้าเราไม่เปิดใจออกไม่ตั้งคำถามใหม่ๆไม่มีปรัชญาทางชีวิต นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านความคิดวัฒนธรรมการเมืองเศรษฐกิจการเมืองสังคมการเมืองหรือระบอบการเมืองโดยรวมก็ตาม ซึ่ง ถ้าเราเรียนรู้ที่จะตั้งคำถามหรือว่ามีปรัชญาในการที่จะใช้ชีวิตทุกๆวันด้วยการใช้ความกล้าหาญ โดยการที่เราเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแว่นตาอันเดิมบ้าง นี่แหละครับจะพาให้เราออกจากขนบ ออกจากประเพณี ออกจากจารีต ที่ผมไม่ได้บอกว่ามันเลวนะครับ แต่มันเคยใช้ได้ เราจะสามารถออกจากกรงขังเหล่านี้ ออกจากกำแพงเหล่านี้ เพื่อจะค้นพบความลงตัว และความผาสุกที่แท้จริง ซึ่งจะมาถึงลูกหลานคุณ เพราะว่าพวกคุณทั้งหลายก็อาจจะอายุมากแล้วก็อาจจะต้องตายไป นี่ผมกำลังพูดกับคนที่อยู่ในสังคมไทยเดิม หรือว่าสังคมไทยเก่านะครับ อยากให้เปิดใจจริงๆ กล้าที่จะเปิดใจ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม แม้ความเปลี่ยนแปลงที่ผมมุ่งหวัง ที่อยากจะให้คนทุกคนเห็น เห็นไหมครับ ไม่ใช่ความเปลี่ยนแปลงที่ผมเป็นผู้สร้างขึ้นนะครับ ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลาจริงๆ แล้วผมก็จะมีโอกาสได้ขยายความถึงคำว่าความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แม้ว่าความเปลี่ยนแปลงที่ผมมุ่งหวังอยู่นี้ จะยังคงมองไม่เห็นได้ชัดนักสำหรับสังคมยุคนี้กับสังคมไทยแบบเก่า ซึ่งถ้าคุณไม่ยอมเปิดใจหรือเปลี่ยนแว่น แต่ผมรู้สึกได้ เช่นเดียวกับคนในสังคมไทยใหม่ อีกจำนวนมากครับว่าความกล้าหาญของคน Gen Z กำลังจุดประกายให้พอจะได้เห็นทางเดินที่ค่อนข้างมืดมาเป็นเวลาช้านาน ตอนนี้เราเริ่มเห็นประกายของความสว่างสลัวแล้วครับ ว่ามีความกล้าที่จะวิพากษ์วิจารณ์ที่จะอภิปรายที่จะแสดงความคิดเห็น ตอนนี้นะครับเริ่มแล้วครับ ห่วงก็แต่ว่าคนรุ่น Gen Z เนี่ยครับ เมื่อเขาเป็นเพียงแสงสว่าง ผมเกรงว่าเขาจะเป็นแสงสว่างเพียงวาบเดียว หมายความว่ามีอีกหลายปัจจัยซึ่งคนในรุ่นที่เกิดก่อน ก็คงเคยเจอมาเหมือนกัน ก็คือความจำเป็นต่อปากท้อง ความจำเป็นต่อความกลัวในการใช้ชีวิต ท่ามกลางอำนาจนำที่เต็มไปด้วยแนวคิดเผด็จการและการเอาจารีตประเพณีมาเป็นที่ตั้ง มันอาจจะทำให้แสงสว่างเหล่านี้ริบหรี่ลงได้ อาจจะทำให้แสงสว่างแห่ง Generation Z วาบเดียวแล้วหายไปก็ได้นะครับ ราวกับเป็นไฟไหม้ฟาง เพราะขาดเชื้อจากคนรุ่นสังคมไทยเก่า ที่ยังคงพยายามเก็บตัวเองไว้อยู่ใน safe zone มากเกินไปนะครับ ก็อยากให้ถ้าเราไม่ใช่ไฟก็ออกมาเป็นเชื้อไฟครับ เพื่อความสว่างจะตกถึงแก่รุ่นลูกหลานของคุณด้วยนะครับ ความเชื่อเดิมๆนะครับ มันเป็น safe zone ที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยสบายใจในการที่จะใช้ชีวิต ลุกขึ้นมานะครับแล้วช่วยกันเล่าประสบการณ์ให้เด็กๆมันฟัง เพื่อให้เป็นแนวทางเป็นดั่งไม้ค้ำยันนะครับสำหรับคนที่อ่อนประสบการณ์อย่างเด็กรุ่นใหม่ แต่เขากล้าแข็ง กล้าแกร่งทางด้านความคิดที่จะบุกเบิก เขากล้าที่จะออกจากกรอบความคิดเก่าๆนะครับ จงช่วยกันกลับมาร่วมกันสร้างให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวไปด้วยกันในยุคถัดๆไปจากนี้นะครับ พูดคุยกันถกกัน วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างสร้างสรรค์ เพราะทุกวันนี้ไม่ว่าอย่างไรก็ตามแต่โลกก็ต้องเปลี่ยนแปลง แม้เราไม่เห็นด้วยแม้เราไม่ต้องการแต่โลกจะเปลี่ยนแปลงครับ อันนี้เป็นสัจธรรม สังคมไทยก็กำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่คนรุ่นนี้ด้วย แน่นอนครับ มันจะต้องเปลี่ยนผ่านไปสู่คนยุคนี้ คนยุคเก่า คนยุค 50 70 80 หรือ 90 อันนี้แน่นอนครับ ไม่รู้พรุ่งนี้ก็ตายแล้ว ไม่แน่นอนครับ ดังนั้นเราควรจะเตรียมยุคสมัยเตรียมสังคมไว้ ส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังนี่ต่างหากครับที่เป็นความภาคภูมิใจที่แท้จริง ลดอคติครับ หยุดความเชื่อในอวิชชาครับ แล้วอัตตาก็จะฝ่อไปเอง ฝ่อไปเองแบบไหนครับ ฝ่อไปเองแบบการฆ่ามะเร็งนะครับ เข้าใจไหมครับ เรื่องเซลล์มะเร็งเคยได้ยินไหมครับ ที่เขาบอกว่าเมื่อเราหยุดเนื้อสัตว์นานพอ เมื่อเราลดน้ำตาลได้มากพอ ลดน้ำตาลทานให้น้อยลงเห็นไหมครับ หยุดเนื้อสัตว์ลดน้ำตาลทานให้น้อย กรณีนี้นะครับ อาหารมันจะลดน้อยลง แต่เซลล์อื่นที่ไม่ใช่เซลล์มะเร็ง จะอดทนและอยู่ต่อได้ แม้ว่าจะอ่อนกำลัง แต่เซลล์ฟุ้งเฟ้อครับ เซลล์ฟุ้งเฟ้อเนี่ยครับเขาเรียกเซลล์มะเร็ง เซลล์ฟุ้งเฟ้อคือเซลล์มะเร็ง ก็จะตายก่อน เพราะพวกนี้เป็นเซลล์ฟุ้งเฟ้อคือต้องการการกินมโหฬาร เมื่อเราหยุดเนื้อสัตว์ ลดน้ำตาล แล้วทานให้น้อย เซลล์อื่นอาจอ่อนแอลง แต่เซลล์ฟุ้งเฟ้อคือเซลล์มะเร็ง จะแทบตายเชียว นี่แหละครับเป็นการหยุด เป็นการทำให้มันฝ่อไปเอง ซึ่งกรณีนี้เนี่ยชีวิตที่เหลือของเราค่อยกลับมาบำรุงต่อได้ นี่ครับเป็นแนวทางแบบเดียวกันกับกายภาพร่างกายของเรา คือต้องลดอคตินะครับ หยุดเชื่ออวิชชาหรืออคติที่เราเคยมีที่เกิดความกลัวต่อความเปลี่ยนแปลงต้องหยุดบ้างนะครับ แล้วอัตตาซึ่งเป็นตะกอนแห่งความเชื่อเก่า ก็จะค่อยๆคลายลงไป เซลล์มะเร็งหรือความคิดที่เป็นอคติ ที่เป็นสิ่งที่จะต่อต้านความเปลี่ยนแปลงก็จะค่อยๆฝ่อไปเอง แล้วในที่สุดชีวิตเราก็จะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงนะครับ ที่สุดแล้วครับ สิ่งใหม่จะต้องทับสิ่งเก่าอย่างแน่นอน ต่อให้ผมไม่พูด ต่อให้คุณไม่ฟัง สิ่งนี้จะต้องเกิด นี่ครับคือสัจธรรม สิ่งใหม่จะต้องทับสิ่งเก่าแน่นอน นี่เป็นสัจธรรม สิ่งที่จะชนะระบบเก่าหรือความคิดเก่าหรือการปกครองแบบเก่าที่ล้าหลังได้ อันที่จริงไม่ใช่เรื่องของการไปต่อสู้หรือฆ่าฟันกัน หรือออกใน Facebook หรือออกไปที่ถนนอย่างเดียว แต่สิ่งที่จะชนะสิ่งเก่าระบบเก่าและความคิดเก่าได้ คือเวลาครับ เวลาคือยุคสมัย เพราะความต้องการพื้นฐานของมนุษยชาติ จะเป็นตัวที่ทำให้สิ่งเหล่านี้เปลี่ยนแปลงไป สิ่งเหล่านี้จะทำให้ ระบบเก่าทั้งหลายเปลี่ยนแปลงไป แม้คุณจะไม่ต้องการก็ตาม ย้ำอีกทีนะครับ ความเปลี่ยนแปลงเป็นสัจธรรม ต่อให้คุณไม่ต้องการที่จะเปลี่ยน แต่ในที่สุด ระบบเก่าความคิดเก่าการปกครองเก่าแบบล้าหลัง จะถูกเวลา หรือยุคสมัย ซึ่งมาจากความ ต้องการพื้นฐานของมนุษยชน ทำให้มันเปลี่ยนจนได้ ไม่มีคนไหนยอมให้คนอื่นขี่คอกดหัวตลอดไปครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เรามาร่วมกันสร้าง ในช่วงเวลาที่เรายังคืนดีกันได้ แล้วทำให้สังคมมันเดินไปข้างหน้าได้ อย่างมีนัยยะอย่างมีความผาสุกอย่างแท้จริง เราทั้งหลาย เรามีความต่างก็จริงทั้งเวลาทั้งยุคและทุกๆอย่าง แต่เราสามารถมีหัวใจเดียวกันได้ หัวใจแห่งความ รักความชอบธรรมและรู้ว่าสัจธรรมนั้นเป็นความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ โอเคนะครับ วันนี้เราจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับ EP นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ ขอบคุณสำหรับ ผู้ที่ช่วยเหลือนะครับ สนับสนุนโดยการ ส่ง เงินทองมาช่วยเหลือนะครับ ที่บัญชีข้างล่างนี้ ขอบคุณนะครับ